เหรียญสิบบาทหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับหนึ่ง ราคาสูงถึง ห้าแสน บาท มีการเปลี่ยนมือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลิตมา หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วมีการครอบครองให้เห็นเพียง หก เหรียญ แต่ไม่ถึง สิบ เหรียญ แล้วอีก เก้าสิบ เหรียญนั้นอยู่ที่ไหน ตามครูโด่งมาดูครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญสิบบาทหมุนเวียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับซึ่งเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ย ทั้งมือเก่าและมือใหม่ก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับหนึ่งของเหรียญสิบบาทหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแต่วันนี้ครูโด่งจะไม่พูดถึงรายละเอียดแต่ครูโด่งจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเหรียญชนิดนี้พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยมีอยู่ในมือของนักสะสมรุ่นใหญ่ๆเนี่ยทั้งหมดแล้วหรือแล้วที่สำคัญพวกเราๆท่านๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่หรือว่าเป็นนักสะสมระดับกลางๆนะครับมีโอกาสจะได้ครอบครองไหม ครับผมก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับหนึ่งของเหรียญสิบบาทในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเหรียญสิบบาทหมุนเวียนเนี่ยจะผลิตตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่งเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยราคาก็ในกลุ่มของนักสะสมเนี่ยถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แหละ แล้วก็มาปีที่สองนะครับปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งอยู่ในมือของครูโด่งนี่นะครับผลิตมากถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญพอผลิตมาก หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปีพศ สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบสาม จึงผลิตเพียงแค่หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้น พอผลิตหนึ่งร้อยเหรียญความต้องการผลิตน้อยนะครับ ความต้องการจึงสูงมาก แล้วก็มีราคาสูงมากนะครับ นี่คือเหรียญเบื้องต้นนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พอมีราคาแพงมาก ก็หลายๆคนนะครับที่ต้องการ ได้ราคาสูงนะครับ ก็เลยนำเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชนิดนี้นะครับ ไปตัดหางออกเป็น สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เพื่อขายนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ตบตาพวกมือนักสะสมรุ่นใหญ่ๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะมีรอยเจียต่อให้แต่งยังไงก็จะมีรอยเจียนะครับสำหรับเหรียญ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์สำหรับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ซึ่งราคานะครับที่เมื่อปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยมีการเปลี่ยนมือกันนี่ราคาสูงถึง ห้าแสน บาทสำหรับเหรียญสวยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่มีการช้ำหน่อยก็อยู่ที่ สามแสน บาท มีร้านใหญ่ๆนะครับ ระดับประเทศประกาศรับซื้อ สามแสน บาท ก็มีมาแล้ว ทีนี้มาลองวิเคราะห์กันนะครับว่าเหรียญชนิดนี้ มันมีอยู่แค่ในมือนักสะสมใหญ่ๆจริงๆหรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆใช้วิจารณญาณ ในการฟังของครูโด่งด้วยนะครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ย ไม่ว่าข่าวจะออกมายังไงนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ครูโด่งยังมองไม่เห็นถึง สิบ เหรียญเลย ก็มีอยู่แค่ หก เหรียญ เจ็ด เหรียญนะครับ ที่อยู่ในมือของนักสะสมระดับประเทศนะครับ ก็มีอยู่ไม่ถึง สิบ เหรียญ แต่จำนวนการผลิตของเหรียญ สิบ บาท รุ่นนี้นะครับ พศนี้เนี่ย ถึง หนึ่งร้อย เหรียญ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แต่ที่เห็นมีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมใหญ่ๆ มีไม่ถึง สิบ เหรียญ แล้วอีก เก้าสิบ เหรียญ หรือ เก้าสิบ กว่าเหรียญเนี่ย ตอนนี้มันไปอยู่ที่ไหน ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะใช้ปะปนโดยที่เราไม่ได้สังเกตก็ได้ หรือเหรียญชนิดนี้จะไปอยู่ในมือนักสะสมระดับรวยระดับประเทศเนี่ยทั้งหมดแล้วก็ได้ แต่ครูโด่งมองว่าคนที่เป็นนักสะสมหรือว่าคนที่รวยระดับประเทศ การสะสมเขาก็สะสมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าครูโด่งก็ยังไม่เชื่อว่าจะสะสมทีเดียว เก้าสิบ เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็ไม่แน่อาจจะมีหลุดมาหรือว่าอยู่ใน มือของนักสะสมเล็กๆ อย่างพวกเราเราท่านๆก็ได้ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ หนึ่งร้อย เหรียญ มี สิบ เหรียญ เท่าที่เห็นนะครับ มีอยู่ สิบ เหรียญที่อยู่ในมือของนักสะสมรุ่นใหญ่นะครับ แล้วอีก เก้าสิบ เหรียญเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอยู่ที่ไหน แต่ครูโด่งก็ไม่ได้บอกให้เพื่อนๆไปตั้งหน้าตั้งตาหาเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนไม่มีเวลาไปทำงงทำงานนะครับ แต่อย่างน้อย ถ้ามีเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กนะครับ ก็ลองลองส่องดูหน่อยแล้วกัน ถึงแม้โอกาสหนึ่งในล้าน หนึ่งในสิบล้าน หนึ่งในหกสิบล้าน แต่ก็ยังมีโอกาสนะครับ ครูโด่งมองว่าอย่างนั้น ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะคิดเห็นยังไงนะครับ แต่ครูโด่งมองว่าอย่างนั้น ถึงแม้เราจะไม่เจอปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่ไปเจอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็มีราคาแล้ว มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้ว อย่างน้อยก็ยังดีนะครับ ก็ยังเป็นโอกาส ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ หวังว่าพอเป็นประโยชน์บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ วันนี้สวัสดีขอบคุณครับ